ครับ สวัสดีครับ ก็มาพบกับ mynaliga Channel อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมได้นาฬิกาตัวใหม่มาล่าสุดเลย ก็คือ Rolex Daytona Lemans หนึ่งร้อย ปี ฉลองครบรอบ หนึ่งร้อย ปีนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวที่ทาง Rolex เนี่ยเคยทำมาออกก่อนหน้านี้แล้ว เป็นตัว Paul Newman นะครับ แต่ตอนนั้นเนี่ยเมื่อนานมากแล้ว เป็นสามตัวเรือนเขาเนี่ยสามสิบเจ็ดมิล ตัวเรือนสแตนเลสนะครับ ส่วนตอนนี้ ตัวนี้เนี่ยออกมาปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ แล้วก็ราคาป้ายเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณล้านแปดนะครับ แต่ว่าราคา resale ในตลาดเนี่ย เดี๋ยวผมให้ดูว่าอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้น่าจะอยู่ที่สักครู่นะครับ เดี๋ยวให้ดูเลย เพิ่งส่งกันมาเมื่อกี้นี้เลย นี่ นี่ จากราคาป้ายนะครับ ล้านแปด ราคาตลาดโลกตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณเจ็ดล้านนะครับ ถามว่าการลงทุนในนาฬิกาหรูดีไหม อันนี้ก็ต้องแล้วแต่ความถนัดของแต่ละบุคคลนะครับ ว่าบางคนเนี่ยเขาก็ชอบหุ้นชอบทอง แต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งรหัสเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรหัส หนึ่งสองหกห้าสองเก้า แอล เอ็น นะครับ ตัวเรือนกับสายเนี่ยเป็น White Gold นะครับ White Gold เลยเป็นพิเศษมากเลย เพราะว่าออกปี สองพันยี่สิบสาม ปีเดียว แล้วก็เขาก็ไม่ออกอีกแล้วนะครับ ก็ตอนนี้คือหยุดการผลิตตัวนี้แล้วนะครับ สิ่งที่แตกต่างจาก Daytona ตัวอื่นก็คือตัวนี้สามารถจับเวลาได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ สังเกตนี่ตรงเลขเก้า ซับไดตรงเลขเก้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็มีตัวหนังสือสีแดง หนึ่งร้อย ปีนะครับ แล้วก็ตัว Daytona ก็จะเป็นสีแดงนะครับ เห็นไหมครับ ตัว Daytona มันจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ สีแดงนะครับ นั่นนี่คือข้อที่แตกต่างนะครับ หน้าปัดดำแต่ขอบตัวซับดาวจะเป็นสีขาว ฝาหลังเปลือย โชว์ movement นะครับ รหัสเครื่องก็คือ สี่หนึ่งสามสอง นะครับ ตัวเก่าของเขาเนี่ยจะเป็นฝาทึบนะครับ แล้วก็กันน้ำได้ หนึ่งร้อย เมตรนะครับ ส่วน power reserve ของเขาก็อยู่ที่ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะครับ นี่ Daytona Lemans ถ้าใครอยากแบบลงทุนนาฬิกาหรูก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ตัวนี้ผมเพิ่งได้มาใหม่ล่าสุดเลย สวยงามมากๆนะครับ โอเคครับ